ครับสวัสดีครับมาพบกับพี่โก๋ท่อตันคนเดิมนะครับชี้เป้าฟุตบอลครับวันนี้วันที่สิบสามเดือนสิบปีหกห้านะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับที่พี่โกให้ไปนะครับ คู่ที่หนึ่งครับนาโปลีพบกับอาแจก อ่าพี่โกให้อาแจกนะครับแพ้ไป สี่สอง ครับ นาโปลีนี่ฟอร์มมาดีมากๆครับปีนี้ คู่นี้แพ้ไปนะครับ แพ้
เพลงทุ่งนาตอนนี้
ไปครับคู่ที่สองครับกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับเจอกับลิเวอร์พูลอ่าคู่นี้พี่โกให้ลิเวอร์พูลทีมรักของพี่โกเองนั่นแหละครับชนะไปครับ เจ็ดหนึ่ง ครับคู่นี้ ครึ่งแรกก็ดูสูสีครับครึ่งหลังนี่ลิเวอร์พูลยำเละ คู่ที่สามครับบริสตอลเจอกับเปตันนะครับพี่โกให้เปสตันไปเปตัน โดนบริสตอล เฉือนชนะไปครับ สองหนึ่ง ครับคู่นี้ครับ แพ้ไปครับ <coughs> คู่ วี ไอ พี นะครับบาร์เซโลนาเจอกับอินเตอร์มิลาน คู่นี้ที่พี่โกให้ไว้ในกลุ่มครับอินเตอร์มิลานนี่ อินเตอร์มิลานก็ฟอร์มมาดีครับยันเสมอกับบาร์เซโลนาไปครับคู่นี้ อ่าแล้วเรามา พบของวันนี้กันเลย ที่สิบสามครับคู่ที่หนึ่งครับเตะเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับเป็นบอลลีกยูโรปาลีกนะครับโบโดกิมเจอกับอาร์เซนอลนะครับ พี่โก ได้ดูแนวทางแล้ววิเคราะห์มาแล้วนะครับคู่นี้ชี้เป้าไปเลยครับที่อาร์เซนอลครับชี้เป้าไปครับคู่แรกนะครับคู่ที่สองครับเตะเวลาตีสองครับเป็นยูฟ่ายูโรปานะครับ เวสต์แฮมเจอกับอันเดอร์เลชคู่นี้พี่โกชี้ไปเลยครับนี่เวสต์แฮม ทุกอย่างแนวทางในการวิเคราะห์พี่โกวิเคราะห์มาหมดแล้วนะครับคู่ที่สามครับเตะเวลาตีสองครับยูฟ่ายูโรปาแซมล็อกเจอกับโม แซมล็อกพบกับโมพี่โกชี้ไปที่โมครับนี่ อ่าคู่ วี ไอ พี ของเรานะครับห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับยูโรป้า น้องเจอกับไฟบวกนะครับเช่นเคยครับพี่โกจะให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับกลุ่ม วี ไอ พี ของพี่โกท่อตันนะครับ แอดไลน์มาได้ครับเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับมีแอดนำหน้านะครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับมีแอดนำหน้าอย่าลืมนะครับ เค โอ เอ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โกมาสรุป ให้ฟังอีกเช่นเคยนะครับครับสวัสดีครับ